สวัสดีค่ะ Hello everybody สวัสดีค่ะ Hello students นะคะ พบกับครูไก่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนนะคะ เรื่องของ Phonics นะคะ หลังจากที่เราได้ทบทวนไปแล้วนะคะ ได้ดูคลิปดูอะไรไปแล้วนะคะ การออกเสียงวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดแล้วก็ฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ โดยคุณครูจะมีแบบฝึกหัดตัวอย่างให้สองแบบฝึกหัดค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ Let's practice แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ เราได้เรียนเสียง at ไปแล้วเนาะ เราได้เรียนเสียง at ไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูกันเลยค่ะ นี่ตัวนี้นะคะ นักเรียนจะได้ไปทำลงในสมุดแบบที่คุณครูได้นำเสนอในคลิปนี้นะคะ ตัวนี้มีสองตัวก็คือตัว A และตัว T แต่การออกเสียงนะคะนะคะ ตัวนี้คือเสียง at เห็นไหมคะ ดูตามลูกศรที่คุณครูชี้ให้ไว้นะคะ ลูกศรลงมาคือเสียง at ทำหน้าที่เป็นสระนะคะ บวกด้วยเสียง t t ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะ รวมกัน at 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 เด็กๆออกเสียงตามนะคะ โอเค ชุดที่สองค่ะ เราก็เพิ่มมาเลยค่ะ เพิ่มพยัญชนะมาหนึ่งตัวนะคะ นั่นก็คือตัว C แต่เราไม่ได้ออกเสียง C นะคะ เราจะออกเสียงว่า k k k ทำหน้าที่ดูลูกศรด้วยนะคะ มีลูกศรลงมา k ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะ เห็นไหมคะ k at cat k at cat cat ต้องมีเสียง t ด้วยนะคะ เพราะตัว t คือเสียง t cat at at k at cat at at k at cat คืออะไรคะ อ่า เหมียวเหมียว ตัวน้อยของเรานี่เองนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างแรก เดี๋ยวขอตัวอย่างแรกก่อน นักเรียนทำตามตัวอย่างของคุณครูเลยนะคะ เหมือนคุณครูเลย มีลูกศรด้วย เว้นบรรทัดด้วย เราจะได้อ่านง่ายๆนะคะ แล้วก็วาดรูปแมวเหมียวน้อยๆลงไปด้วยนะคะ นะคะ โอเค ทำตามตัวอย่างเลยนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สองค่ะ สไลด์ต่อไปนะคะ ดูเลยค่ะ เหมือนเดิม เสียงอะไรคะ At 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 โอเค มาดูกันเลยค่ะ A T ตัว A ตัว T แต่ไม่ออกเสียงตัว A ตัว T แล้วนะคะ ออกใหม่แล้วนะคะ At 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 คือ สระ ดูตามลูกศรเลยนะคะ at คือสระ t คือสะกด at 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 อ่าต่อไปชุดที่สองเติมพยัญชนะเข้ามาด้วยค่ะอ้าวพยัญชนะ m at mat m at mat นะคะดูตามตัวลูกศรเลยนะคะ เวลาทำลงในสมุดก็ทำเหมือนสไลด์ที่คุณครูกำลังโชว์อยู่ตรงนี้เลยนะคะอ่าเว้นบรรทัดด้วยที่สำคัญจะได้อ่านง่ายๆนะคะ m at mat ครูจะพาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ at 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 m at mat m at mat คืออะไรคะ อ่า โอเค นี่คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างได้ไปสองข้อแล้ว ต่อไปนักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองนะคะ เรามาดูกันเลย Let's do homework and build the words. Let's do homework and build the words นะคะ มาทำการบ้านนะคะ แล้วก็มาสร้างคำกัน โอเค มีอะไรที่นักเรียนจะต้องไปทำเหมือนสไลด์ทำเหมือนตัวอย่างที่คุณครูพาทำนะคะ อ่ะ มีอะไรบ้าง เสียง at เหมือนเดิมนะคะ เสียง at เหมือนเดิม โอเค มีอะไรบ้าง โอ้ มาเลย แสดงว่ามีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ข้อ รวมกับตัวอย่างด้วยสองข้อนะคะ ตัวอย่างทำลงไปด้วยเลย ตัวอย่างสองข้อ แบบฝึกหัดอีกสี่ข้อ รวมเป็นหกข้อนะคะทำเยอะๆ ฝึกฝนเยอะๆ ก็จะได้เข้าใจนะคะอ่าเรามาดูกันเลยอ่า H at hat H at hat ต่อไปค่ะ at fat At fat at fat ต่อไปค่ะ R at rat R at rat ต่อไปนะคะ B at bat B at bat อ่า นี่คือการบ้านนะคะที่นักเรียนจะต้องได้ทำการบ้านมีทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ ตัวอย่างอีก สอง ข้อ รวมเป็นทั้งหมด หก ข้อ หวังว่าสไลด์นี้นะคะ การบ้านงานนักเรียนก็คงจะทำได้ เพราะว่าคุณครูแสดงตัวอย่างให้ดูแล้ว แต่ทำไม่ได้ก็เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันหลังจากที่เรากลับมาโรงเรียนนะคะ แต่คุณครูอยากให้นักเรียนลองฝึก ลองหัด ลองอ่าน ลองออกเสียง ลองทำนะคะ ในเรื่องของโฟนิกจะช่วยให้นักเรียนอ่านออก แล้วก็สามารถผสมคำได้ เป็นเรื่องง่ายในการที่จะเราที่เราจะอ่านและทำงานต่อไปนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็ขอจบสไลด์นี้การสอนออนไลน์ในคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันนะคะในคลิปต่อไปคุณครูจะมาเฉลยอีกทีนึง ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้ see you later goodbye สวัสดีค่ะ